ขอเสียงปรบมือค่ะ เป็นการแสดงที่สวยงามเนาะ แล้วก็น่ารักนะคะ ชอบมาก ชอบเพลงมโนรามาก อยากรำเป็นมาก แต่รำไม่เป็น หาอะไรลูก เดี๋ยวมาช่วยหานะ หาเจอยัง เจอยัง ติดเหรอ นี่อุตส่าห์บอกว่าช่วยหาของ <laughs> ขาดได้ไหมลูก ขาดไม่ได้ด้วยนะคะ ยืมเข้ามา อ๋อของหนูค่ะ
ได้ไหมคะ
สักครู่นะคะ
ได้ไหม
สักครู่นะคะ
ต้องการผู้ช่วยไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ใกล้เจอแล้วค่ะ ใกล้เจอแล้ว แน่นมาก พี่พี่ก้อยไปทำกายภาพโชว์แขกทางค่ะ
ไม่ได้ค่ะพี่ก้อยถ้านั่งแล้วยืนไม่ได้
ค่าเวลาไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ
สักครู่นะคะ
เดี๋ยวหมายเลขหกเตรียมรอไว้เลยนะคะ มีมีติดตั้งของอะไรไหมคะ
ได้ไหม
ไม่มีนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ไม่
อ่ะได้แล้ว
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
เจอของมีค่าแล้วนะคะ
<laughs> เจอของมีค่าแล้วนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ชอบมาก ชอบแบบ
ชอบทุกชุดนั่นแหละ
แบบได้ยินเพลงมโนราแล้วขนลุกลูกหลาน
<laughs> ทำไมคะ
ลูกหลานโนรา
ของขึ้น
ของขึ้น
<laughs> อยากจะรำบ้าง
ใช้คำว่าของขึ้น
<laughs>
วันนี้คุณมาเหนือเมฆมาก คุณมาแบบมุกมุก
ไม่ไม่
มุกแบบไม่ได้ ไม่ได้เตรียมกันนะ
หลังหลังหลังนี่คือแบบเป็นตลก
อ่า คุณใช้คำที่ดิฉันต่อไปไม่ได้อีกเลยนะคะ
<laughs> ไปต่อไม่ได้นะคะ
อย่างเช่นกายภาพของขึ้นนะคะ
ของของจริงค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs> ของจริง
เรา เรา เรามาพบกับหมายเลขหกดีกว่าค่ะพี่ก้อย
หมายเลขหกนะคะ เด็กหญิงภัคนันท์จบฤทธิ์ค่ะ มาในชุดการแสดงรำอธิษฐานค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลขหกค่ะ อ่อนช้อยงดงามมากนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
งดงามอีกเช่นกัน
ตอนนี้เรามาถึงหมายเลขอะไรนะคะ เมื่อกี้เป็นหนูน้อยใช่ไหมเป็นหนูน้อยนพมาศเลยใช่ไหม
เกินครึ่งทางแล้ว ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ไหมคะ มองเป็นนางนพมาศ
อ๋อ
สวยจำไม่ได้กันเลยทีเดียวนะคะ มามาถึงครึ่งทางแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เอารับไว้ดิ
เกินครึ่งทางแล้วค่ะ
เกินแล้วเหรอคะหมายเลขเท่าไหร่
รับไว้รับไว้ดู
ต่อไปหมายเลขเจ็ดนะคะ
ขึ้นเวทีไหม
ค่ะ
เด็กหญิงนิชานันท์ไม่ใช่นะคะ <laughs> ปิดแล้วเห็นไหม
พี่ก้อยตั้งสติ
พิธีกร
เดี๋ยวได้ไปกายภาพสักครู่พี่ใจเย็นๆนะ
ตื่นเต้นไง ไปตัดแว่น
ไปตัดไว้
หมายเลขเจ็ดค่ะ เด็กหญิงนิชาพัฒน์นะคะสิทธิชัยค่ะ
ค่ะ
มาในชุดการแสดงรำเชิญพระขวัญค่ะ
รำเสียงประขวัญขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ
ผมมือพร้อมเลยบ่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยว